เห็นไหมคะ ดอกไม้ที่บ้านนะคะ สวยไหมคะ เห็นไหมคะ ดอกสีม่วง สวยไหมคะ เนี่ยกำลังเริ่มอุ้ยช่อนี้ใหญ่มากเลยค่ะ ช่อนี้ใหญ่มากเลยนะคะโอ้ยสวยมากเลยค่ะ ปลูกแค่หัวเดียวนะคะ3 ปีขึ้นมาเป็นเกือบ20หัว ดอกไม้นี้เลี้ยงง่ายนะคะ เนี่ย เลี้ยงง่ายมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดูความสวยของดอกไม้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ สวยจริงๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ดูความสวยของดอกไม้ ลงปลูกแค่หัวเดียวนะคะเพื่อน 3 ปีหลังมาเป็น10เลยนะคะ ดูความสวยงามนะคะ ดอกไม้ สวยจริงๆเลยค่ะ สวยไม่อยากบอกใครเลย เห็นไหมคะ นี่คือความสวยของดอกไม้ที่บ้านสวนนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย นี่ ต้นนี้ช่อนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งเยอะด้วย แต่ยังไม่บานนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมคะนี่ ความสวยของดอกไม้ ดูบริเวณรอบบ้านนะคะ นี่ หญ้าสวยงามมากเลยค่ะ หญ้าสวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน หญ้าเขียว เขียว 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 เขียวมากเลยค่ะ นี่ ความที่ถูกใจก็คือดอกไม้นะคะ ดูสีสันของเขา คือหาไม่ได้แล้วค่ะดอกไม้ที่สีสวยสันแบบเนี้ย นี่ขนาดยังบานไม่หมดนะคะ นี่บางทีอยากเอาไปเมืองไทยให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ปลูกง่ายค่ะ แค่หัวเดียว 3 ปีขึ้นมาเป็น10หัว นี่คือดอกไม้ที่เลี้ยงง่าย ดอกสวย สีสันเขาสวยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สีสันเขาสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สีม่วงแล้วก็มีสีเหลือง ดอกสีสวยค่ะ